ครับผมแล้วปุ๋ยที่พี่จ้องผลิตเนี่ยครับพี่จ้องไปส่งขายที่ไหนบ้างครับมีคู่ค้าที่ไหนหรือว่าตัวแทนขายไหมครับ
สำหรับสพนาเองนะครับ ที่จำหน่ายของเรานะครับจะเป็นตัวแทนแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับสำหรับสพนาเองจะจำหน่ายอยู่ในเขตพื้นที่สงขลานะครับแล้วก็มีทางสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับอ่าเช่นเบตงนะครับเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ
เบตงมี ตัวแทนหลักๆไหมครับ
ตัวแทนหลักๆของเราที่เบตงนะครับจะมีอยู่ ที่ สวนศักดิ์ศรีนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้พาไปเยี่ยมเยียนที่ สวนศักดิ์ศรีนะครับ
สวนศักดิ์ศรีที่เบตงนะครับ
สำหรับที่ชุมพรเนี่ยเราจะมีขายอยู่ หลายร้านนะครับแต่ว่าหลักๆนี้เราก็อยู่กับร้าน เสือการเกษตรนะครับร้านคนสายขาวนะครับ ร้านทอเคมีพันธ์นะครับ
เสือเกษตรทอเคมีพันธ์นะครับหลักๆ
แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้นะครับกล้วยเหมืองการเกษตรนะครับ
เป็นเหมืองการเกษตรนะครับ แล้วที่สุราษฎร์ล่ะครับตัวแทนขายของพี่จ้องมีที่ไหนบ้างครับ
สำหรับที่ สุราษฎร์ธานีนะครับเรามีตัวแทนขายอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับร้านหนุมานการเกษตรและยังมีร้านทอเคมีพันนะครับสาขาช่องช้างนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ไปติดต่อที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้ครับผม
แล้วนครล่ะครับนครศรีธรรมราช
สำหรับนครนะครับก็มีอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นร้านมิตรการเกษตรนะครับอยู่ที่แยกนาหลิงนะครับแล้วก็ร้านกงชิงนานาพันธ์นะครับอยู่ที่อำเภอนพิตำนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็ขอไปดูหน้าร้านเหล่านี้ด้วยนะครับพี่จอง
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะพาน้องนนท์ไป เที่ยวนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมชม ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ
ครับผมรับเที่ยวนี่ชอบเลยครับ
ครับยินดีครับ
แล้วพี่จ้องเอ่อต้องการตัวแทนเพิ่มไหมครับ
สำหรับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ เราต้องการตัวแทนจำหน่ายนะครับหนึ่งร้านหนึ่งอำเภอนะครับ สำหรับเขตที่เรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับสามารถติดต่อมาที่เราได้นะครับ
พี่จ้องครับแล้วถุงที่วางอยู่พวกนี้นะครับพี่จ้องเอ่อใช้ทำอะไรครับ
ครับสำหรับ ถุงที่เราบรรจุปุ๋ยอยู่นะครับก็เป็นตัวอย่างสินค้าให้ทดลองใช้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในสินค้าผลิตภัณฑ์ของเสือเกษตรนะครับ เรามีตัวอย่างให้ทดลองใช้นะครับ ขอแค่ท่าน แจ้งความประสงค์มานะครับในช่องทางของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ ให้ท่านนะครับถึงมือเลยครับ
แจ้งความจำนงเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับ
ตัวอย่างของเรานะครับ รู้ผลภายในยี่สิบวันนะครับ